เช้าในร้านสะดวกซื้อ เสียงติ้ง ดังขึ้น ประตูเลื่อนเปิด หญิงสาวชื่อกิฟพนักงานร้านสะดวกซื้อวัย 20 ต้นๆ กำลังจัดของอยู่หลังเคาน์เตอร์ แม้เมื่อคืนจะนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงจากการช่วยแม่ทำขนม แต่เธอก็ยังยิ้มแย้ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชายวัยกลางคนเดินเข้ามาพร้อมใบหน้าบึ้งตึง เครื่องกดกาแฟพังอีกแล้วหรอ ร้านอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้ กิฟยิ้มบางๆ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูชงให้ใหม่นะคะ สูตรเดิมใช่ไหมคะ น้ำเสียงสุภาพของเธอทำให้ชายคนนั้นชะงัก ก่อนตอบเสียงอ่อนลง อืม ก็ได้ ขอบใจนะหนู
ไม่กี่นาทีต่อมา หญิงสาวอีกคนรีบเข้ามาจ่ายเงิน แต่บัตรเครดิตรูดไม่ผ่าน ทำไมไม่รับบัตรล่ะ เสียเวลา เธอพูดเสียงดังจนคนทั้งร้านหันมามอง กิฟยังคงยิ้มอยู่ ขอโทษจริง ๆ ค่ะ ระบบบัตรมีปัญหาชั่วคราวค่ะ หญิงคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจ ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วเดินออกไปอย่างสงบลง
ระหว่างพัก เพื่อนร่วมงานพูดเสียงอ่อน วันนี้เจอลูกค้าหัวร้อนทั้งวัน เหนื่อยจัง กิฟหัวเราะเบาๆ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้หรอก แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบยังไง ถ้าเราใจเย็นก่อน ลูกค้าก็เย็นตามนะ